ปลูกต้นไม้ใหญ่ค่ะ
มาปลูกก็เป็นแล้ว ขาดเต้
ปลูกแคป่า
มาเปื้อนเลยนี่ทั้งหลังนี่จะขี้ดิน
สานันบัวนะบัวขาวหรือบัวแดงสานัน
บัวหลวงอะนะ
บัวหลวงบ่
โอ้เอามาปลูกทำไม
บ่เขาคือเอามาปลูกเต็มเลย
ก็เอาปลูกเขาว่าอยู่เก็บดอกขายเก็บหน่วยขายหรอวะ
อ๋อ
บัวแดงนั่นมันมีตรงนั้นไอ้กลัวมาปลูกข้างล่างน้ำท่วมเขาเทิบมาปลูกข้างบนน้ำท่วมเลยปลูกแม่บนฝั่งเลยนะ
มันเป็นอยู่เลยล่ะกำลังเป็นอยู่
กลัวปลูกเอาหัวมาตั้งหลาย ปลูก ขายปลูกขาย
ต้นนี้รอดแน่นอน เพราะว่าพ่อปลูกแค่ป่า <laughs> คนปลูก ตรงนี้จะเป็นหลุมพอเพียง กล้วย ปลูกกล้วย พอ เดี๋ยวค่อยเอาปุ๋ยมาใส่
เออคือเป็นอยู่กัน
เป็นอยู่ บัวแดงเป็นอยู่ เห็นออกมาสองสามใบอยู่
มันมีมรณาแล้วมัน
<laughs> อีกต้นหนึ่งก็เป็นอยู่ เห็นอยู่
ตายแล้วพุดเลย
ตายแล้วบ่ ข้างล่างเอาไอ้นั่นมา เอาสลายหางกระรอกมาปลูกอยู่ สลายหางกระรอกเอามาเทใส่อยู่ เอามาจากกรุงเทพ คอยดูว่าจะเป็นไม่เป็น แต่ต้นนี้ต้นแคนา วันนี้ปลูกป่ากัน โตวันโตคืน ต้นไม้โตเร็ว คือต้นไม้อะไร ต้นไม้ที่ปลูกวันนี้ ปลูกเดี๋ยวนี้ ปลูก ต้นไม้ที่โตเร็วคือต้นไม้ที่ปลูกวันนี้เดี๋ยวนี้
ต้นนี้ต้นใหญ่แท้
ต้นนี้ต้นใหญ่ อันนี้แม่เป็นคนขุดมาเลยนะ แม่เป็นคนขุดมา
ตรงหมดแล้วนะตรงหมดเลยแม่
ตรง ไม่ต้องให้ตรงหรอกพ่อ
โอ้เวลา มันขึ้นตามสายแสงอาทิตย์อยู่แล้วเนาะ
เป็นยังไง แค่นา มียอดแล้ว
เวียนขำเวียน เฮ้
มะค่า มะค่าแต้
ใส่ทำไมนะ
ค่าแต้ ปลูกแล้วค่ะ
ไม่เดียว ต้นอีกแล้วที่ตัวมีแต่ขี้ดินน่ะเออไปเอาพาดเข้ามาเรียนอีกนะมีแต่ขี้ดินน่ะ
แล้วปลูกอีก
นี่
ปลูกอีกต้นหนึ่งค่ะ
แช่ก็ไทยสิ จะก็ไทยสิ
จ๊ะเอ๋
ได้เท่าหุ่นยนต์ไง
แค่นาต้นที่สองจ้า มีคนห้อยครับคนให้กำลังใจ เล่นดินละเล่นดินละตัวเล็ก หลาน คุณพ่อสู้สู้คุณพ่อสู้สู้ คุณพ่อ คือไปไก่หลุมพ่อเพียงคอยแทะ เพราะว่านี่จะบำรุง กล้วยไอ้รดน้ำไว้แล้วทำบุหลุมพ่อเพียงจะปลูกพริกปลูกผักไว้กินค่ะ ก็คอยดู 3-4 เดือน กล้วยพวกนี้จะสวยงามขนาดไหน รอลุ้นกันค่ะ นู่นนี่อันนี้ต้นเล็กๆค่ะ อันนี้ต้นเล็กๆนี่ต้นนี้ต้นเล็กต้นเล็ก ต้นเล็กค่ะอันนี้ต้นเล็ก นี่ต้นเล็ก ต้นมันตายอาจจะมีหน่อเรารดน้ำไว้ ร้อนขนาดไหนดูดิคะ น้ำรดไว้เมื่อเช้าแห้งหมด พอละ นี่ต้นนี้ นี่อ้อย
แก้ว
อ้อยสิงคโปร์
แก้วดูวะนี่
อ้อยสิงคโปร์นี่อ้อยดำ
แก้ว
ครับผม
แก้วดูวะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ปิวเลยนะ ปิวเลย ป้าแก้ว
ครับ
ดูวะนี่
ครับโอ้โห
เห็นไหม โอ้ยเก่งเลย
แม่ แม่นมากครับ <laughs> ดอกลูกปิงปองใช่ไหมครับ
มันเล่นลูกปิงปองเลย
อ่า อ่า เดี๋ยวป้าแก้วดูลุงว่าขุดอันนี้ก่อน พอแล้วพ่อลึกแล้ว
สู้เร็วสู้
นี่ต้นแคนาต้นนี้
สู้เร็ว
เอามาจากบ้าน
สู้เร็วลุงนิดสู้เร็ว
ลุงนิดสู้ๆลุงนิดสู้
ใช่
ๆลุงนิดสู้
เอาออกมา
ปิ้ง
ๆครับเอาออกเถอะนะพ่อเอาลงทางกระถางเธอจะงอกจังไหน โอ้โห เอา อึบ ไม้ที่โตเร็วคือปลูกเดี๋ยวนี้คือปลูกวันนี้ คือต้นเคนา <laughs> นี่เอาจอบคุณพ่อ จอบบ่เอาวะเอามือวะ
ปลาแก้วดูวะเหมือนเล่นลูกปิงปองเลย
จอบตามมือค่ะ ครับ
แม่
ครับ
ตัวนี้ก็น่าจะรอดเนาะ
รอด แคนา ขนมาจากกทมก็กลายเป็น
กทมอะไรอ่ะก
กรุงเทพมหานคร
ทมไม่ใช่กทม
กทมขนมาจากกทมกลายเป็น เมื่อก่อนกลายเป็นแคนากทมเดี๋ยวนี้กลายเป็นแคนาต่างจังหวัดไปแล้ว
แค่หน้ามึง
<laughs> แคนา
แค่หน้ามึง
แคนา
แค่
แคนาปลูกไว้กินดอกใบร่ม
now
ร่มเงา บังแดดบังฝน
now โอ้ แบบไปแค่ดูเหมือนฝนตกเลยน่ะดูวะ
ใช่ระวัง
เห็นไหมเหมือนฝนตกเลย
ใช่ระวังมันกระเด็นใส่หัวนะลูก
ไม่ได้ใส่หัวยังไงก็ไม่ดู
หอบเว้ย
หอบ <laughs> เนี่ยย้อนอยู่ดิ <laughs> โอเค ได้แล้ว
น้ำวะ
เดี๋ยวเอาน้ำมารดค่ะ น้ำเยอะแยะเลยค่ะน้ำหนองซาค่ะพี่น้องน้ำในนาก็ละยังไหลอยู่ ก็ว่าอีก2 มื้อฝนสิตกมาอีกฮ้อนฮ้อนค่ะ นี่ มาอยู่นาค่ะนี่ มาเบิ่งนา ค่ะกระท่อมนามาเลาะนา มาเล่นนา กระท่อมนาค่ะนี่ คุณพ่อเอาน้ำมารดเร็ว คุณพ่อเอาน้ำมารดเร็ว ตะวันตกดินนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนๆได้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อาจจะไปหาสารในจังน้อยเลยค่ะเน็ตบ่ค่อยมีค่ะ มาท่านได้ติด Wi-Fi ค่ะเพื่อนๆได้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ